วันนี้ไปมานาลีกันค่ะ ไปค่ะ เป็นชากับแม็กกี้ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาก็เลยไม่มีขายอาหารพวกแซนด์วิชหรือพวกซามโมซ่าอะไรบนรถไฟนะคะ โปห้ามาพร้อมกับขนมกรุบกรอบนะคะ โปห้ามันจะเป็นคล้ายๆข้าวพองกรอบๆ แล้วก็มีพวกถั่วอยู่ข้างในอะค่ะ ก็มาเป็นกล่องเป็นถ้วยเหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ช่วงโควิดจะมีแต่อาหารกล่องอาหารถ้วยแบบนี้ค่ะค่ะนี้นะคะ
หัวชักกาแฟ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึง Chandigarh นะคะ เรานั่งรถไฟมาต่อที่นี่ เดี๋ยวนอนที่นี่คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปมานาลีกันค่ะ
สองร้อยห้าสิบรูปีก็คือประมาณ หกร้อยบาทนะคะ ห้องเขาจะมีแบบมีหน้าต่างกับไม่มีหน้าต่างนะคะ เราก็ request ได้นะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ เป็น เอ่อ ตลาดกับเป็นเมืองใกล้ๆกับตรงโรงแรมนะคะ เราพักที่โรงแรม Hotel Pride ค่ะ ก็คือมีร้านขายยา มีตลาดร้านอาหารนะคะ ขายของ เยอะเลยค่ะ แล้วก็คนที่นี่ใส่หน้ากากบ้าง ไม่ใส่หน้ากากบ้างนะคะ เพราะว่าคุยกับที่โรงแรมเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เนี่ยได้วัคซีนเข็มแรกกันเกือบหมดแล้วนะคะ เมืองสะอาดค่ะ ดูถนน ทะเลสาบซับหน้านะคะ ซับหน้าเลคที่อยู่ใจกลางเมือง Chandigarh เลยนะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากค่ะ มีกิจกรรมทั้งเรือถีบ แล้วก็เรือพายนะคะ ให้เช่า ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เห็นเขาแปะสติกเกอร์ไว้ว่า สามร้อย รูปี แต่ก็มีการเอาเทปสีแดงมาแปะปิดราคาเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนราคาหรือเปล่า แต่ว่าเงียบสงบค่ะ แอบมีวัยรุ่นมาแบบว่าจิตจาดกันปั่นเรือนะคะ